วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องฟังก์ชัน exponential กับ logarithm กันนะครับ โดย อ่ะ พูดชื่อก่อนฟังก์ชัน exponential นะครับฟังก์ชัน x x ponential นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ exponential exponential แล้วก็อนาคตก็จะเรียนเรื่อง logarithm ด้วยนะครับ ฟังก์ชัน logarithm ซึ่งเห็นชื่อยากๆแบบนี้จริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะครับ โดยสองฟังก์ชันนี้มันเกี่ยวข้องกับเลขยกกำลังนะครับ ก็คือ เลข ยกกำลัง เป็นเวอร์ชัน baby นะครับ เป็นเวอร์ชัน baby ของ เอ่อ ของเรื่องฟังก์ชัน exponential นะครับ เอ่อ นะครับ ผมว่าเป็น baby แล้วกัน เป็นเด็กนะครับ โอเคครับ โดย มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังเนี่ยมองได้ว่าเป็นเคสพื้นฐานมากของฟังก์ชัน exponential นะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียของเราเนี่ยคือเราจะพยายามขยายนิยามของเลขยกกำลังเนี่ย ขยายออกไปนะครับ ให้มันได้เยอะที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้ ก็จะกลายเป็นฟังก์ชัน exponential นะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเลขยกกำลังคืออะไรนะครับ ก็คือถ้าถ้าให้ a เป็นจำนวนจริงใดๆใช่ไหม ก็คือ ให้ a เป็นจำนวนจริงใดๆ นะครับ a เป็นจำนวนจริง ใดๆเนี่ยก็คือ a กำลัง m นะครับ เรียกว่า a ยกกำลัง m เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆ คูณ a ใช่ไหมครับ คูณกัน m ตัว m ตัว นะครับ ซึ่งนิยามเนี้ยเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมระดับหนึ่งแล้วในระดับมต้นหรือระดับประถมนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยกกำลังสองใช่ไหมครับ ยกกำลังสองก็คือ a ยกกำลังสองคือ a คูณ a ใช่ไหม ก็คือเนี่ยเรานิยามเลขยกกำลังสำหรับ m นะครับ เงื่อนไขของ m คืออะไร m ต้องเป็นจำนวนนับใช่ไหม เป็นจำนวนนับนะครับ ก็คือ m เท่ากับหนึ่ง สอง สาม บลาบลาบลาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เรารู้นะครับ เราจะพยายามขยาย m เนี่ยให้กลายเป็นจำนวนจริงนะครับ ขยายเป็นจำนวนจริง โอเค นี่คือไอเดียของเรา เราจะทำอะไร เราจะขยาย m ให้เป็นจำนวนจริง ดูว่าเลขยกกำลังที่ m เนี่ยเป็นจำนวนจริงอ่ะ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่น สองยกกำลังสี่อย่างเงี้ยครับ คืออะไรก็คือสองคูณกันสี่ตัวใช่ไหม สองคูณสองคูณสองคูณสอง ครบสี่ตัวนะครับมีค่าเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ สองกำลังสี่ก็ได้สี่คูณสี่ก็ได้สิบหกใช่ไหมครับ สำหรับ a เป็นจำนวนจริงใดๆเพราะฉะนั้นต้องมีติดลบด้วยนะครับ ลบสามกำลังสามล่ะทำยังไงนะครับก็เป็น ลบสามคูณลบสามคูณลบสาม ครับ เวลามีเครื่องหมายลบมาก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเพราะว่าลบคูณลบได้บวกใช่ไหมครับเราก็รู้อยู่แล้ว ว่าลบคูณลบเนี่ยกลายเป็นบวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นลบสามนะครับ มีทั้งหมดสามตัวแปลว่าเครื่องหมายลบมีสามตัว เครื่องหมายลบเป็นเลขคี่เนี่ยก็คือ ลบคูณลบได้บวกคูณลบอีกทีก็ได้ลบนะครับก็ มีค่าเท่ากับ ลบ ของยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคูณกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเลขยกกำลังที่เรารู้อยู่แล้วหรืออาจจะ คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูสมบัติกันบ้างสมบัติของเลขยกกำลังคืออะไรนะครับ สมบัติก็คือ ลักษณะของมันใช่ไหมครับ สมบัติ ของ เลข ยกกำลัง นะครับ ข้อแรกเลย ข้อแรกเลยเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย นะครับ ข้อที่หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่ามี a เนี่ยครับยกกำลัง m ครับเอามาคูณ กับ a ยกกำลัง n เนี่ยเป็นยังไง สองตัวนี้คูณกันเป็นยังไง a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n นะครับ มีค่าเท่าไหร่ คือ a กำลัง m ก็คือเป็น a คูณกัน m ตัวถูกไหมครับ ตึ๊ดตึ๊ดคูณ a มี m ตัวนะครับ a กำลัง n ก็คือ a คูณกัน n ตัวใช่ไหม คูณกับ a คูณตึ๊ดตึ๊ดคูณ a มี n ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอา a คูณกัน m ตัวมาคูณกับ a คูณกัน n ตัวได้กี่ตัวก็ได้ a คูณกัน m บวก n ตัวใช่ไหม a คูณตัดตัดคูณ a ซึ่งมีค่าเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น a กำลัง m คูณ a กำลัง n เนี่ย มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ คูณกัน ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ โอเคไหม อ่ะ ก่อนอื่นขอนิยามนิดนึงก็คือให้ m กับ n เป็นจำนวนนับนะครับเป็นจำนวนนับเพื่อความสะดวกเพราะว่าเราเราตอนนี้เรารู้แค่ m เป็นจำนวนนับใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ใช้ได้เฉพาะ m กับ n เป็นจำนวนนับเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นเรายังไม่รู้อ่ะโอเคก็ได้มา อันแรกนะครับสำคัญมากใช้บ่อยมาก อ่ะต่อมา ข้อที่สองนะครับ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ เป็นยังไงนะครับ a กำลัง m แล้วกำลังซ้อนไปอีกเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือ นิยามของเลขยกกำลังก็คือกำลัง n ก็คือคูณกัน n ตัวใช่ไหมก็เป็น a กำลัง m คูณ a กำลัง m คูณไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคูณ a กำลัง m มี n ตัวใช่ไหมตัวนิยามเนี่ยครับ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n ก็คือเป็น a กำลัง m คูณกัน n ตัวแต่ เราใช้ข้อแรกที่บอกว่า เลขยกกำลังเนี่ยคูณกันเนี่ยครับ เอา เลขข้างบนเนี่ยที่เรียกว่าเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ก็คือกลายเป็น a กำลัง m บวก m บวกไปเรื่อยๆบวก m ใช่ไหมครับ ซึ่งมี n ตัวนะครับ m บวกไปเรื่อยๆ n ตัวคืออะไรก็คือ m คูณ n ใช่ไหม ก็คือได้ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับ อ่ะ ก็ได้ละ คือยกกำลังซ้อนกัน a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยเอาเลขมาคูณกันนะครับเป็น m คูณ n ต่อมาข้อที่สาม a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n นะครับ เป็นยังไงก็คือเป็น a คูณ b ab คูณ ab คูณไปเรื่อยๆคูณ ab มี n ตัวใช่ไหมครับมี n ตัว แต่ว่าเรารู้ว่าจำนวนจริงพวกนี้เป็นจำนวนจริงนะครับจำนวนจริงมีสมบัติสลับที่การคูณเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสลับเอา a มาอยู่ด้วยกันได้ b มาอยู่ด้วยกันได้นะครับก็จะกลายเป็น a คูณ a คูณไปเรื่อยๆคูณ a นะครับ n ตัวคูณกับ b คูณ b คูณไปเรื่อยๆคูณ b n ตัวนะครับก็มีค่าเท่ากับ a กำลัง n คูณ b กำลัง n เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรคูณกันทั้งหมดกำลัง n เนี่ย เราก็แยกออกมาเป็น ตัวหน้ากำลัง n คูณตัวหลังกำลัง n ใช่ไหมได้แบบนี้นะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นสมบัติพื้นฐานใช่ไหมครับเมื่อ m กับ n เป็นจำนวนนับเนี่ยก็มีสมบัติเหล่านี้นะครับ และข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญมากข้อหนึ่งคือคูณกันแล้วเลขข้างบนมาบวกกันนะครับแล้วเราจะใช้เงื่อนไขนี่แหละนะครับ ในการขยายออกไป ก็คือ ใช้ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เนี่ย เท่ากับ a กำลัง m บวก n เนี่ย เพื่อขยาย ขยาย นิยามนะครับก็คือ สิ่งนี้มันมันจริงแล้วมันก็รู้สึกคูลๆใช่ไหมครับเราก็จะดูว่าโอเคถ้าสิ่งนี้ยังจริงอยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คือสมมติสิ่งนี้อยากให้สิ่งนี้เป็นจริงตลอดนะครับจะดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยเนี่ย ให้ n เท่ากับศูนย์จะเกิดอะไรขึ้น ให้ n เท่ากับศูนย์ แทนเข้าไปในสมการเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ปุ๊บ ก็จะได้ a กำลัง m คูณ a กำลังศูนย์เนี่ย มีค่าเท่ากับ a กำลัง m บวกศูนย์ใช่ไหมครับแทนเข้าไป ซึ่ง a กำลัง m บวกศูนย์ได้อะไรก็ได้ a กำลัง m นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นจริงทุกค่า m เลยใช่ไหม เป็นจริงทุกค่า m เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ว่าอะไรก็จะได้ว่า a กำลังศูนย์ของเราอ่ะมีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ a กำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งเพราะว่าสิ่งนี้เป็นจริงทุก m เลยเราเปลี่ยน m ไปก็ยังเป็นจริงอยู่เพราะฉะนั้นค่าที่เป็นไปได้มีค่าเดียวคือเป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับ ได้ละนะครับจากจำนวนนับ เริ่มมาเป็นศูนย์ละใช่ไหม รู้แล้วว่ากำลังศูนย์เป็นเท่าไหร่นะครับต่อมา ต่อมา ให้ n เท่ากับลบ m นะครับ n เท่ากับลบ m แทนเข้าไป เกิดอะไรขึ้น แทนเข้าไปข้างบนก็จะได้เป็น a กำลัง n นะครับ a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n ซึ่งก็คือเป็น a กำลังลบ m ใช่ไหม n เท่ากับลบ m เลย มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ใช่ไหมครับ m บวก n ก็คือเป็น m บวกกับ n ซึ่งคือเป็นลบ n ลบ m นะครับก็คือเท่ากับ a กำลังศูนย์ถูกไหม เพราะว่า m ลบ m ได้ศูนย์ a กำลังศูนย์ได้อะไรจากข้อสี่ a กำลังศูนย์ได้หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ก็คือ a กำลัง m เนี่ยคูณกับ a กำลังลบ m เป็นไงครับได้หนึ่งนะครับบอกอะไรเราก็จะบอกเราใช่ไหมว่า โอเค ย้ายไปหารก็ได้ a กำลังลบ m เนี่ย เท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย a กำลัง m นะครับใช่ไหม อ่า แต่ว่า m เนี่ยครับมันเป็นจำนวนนับใช่ไหมเพราะฉะนั้น เรากำลังขยายจากจำนวนนับไปเป็นจำนวนเต็มแล้วใช่ไหมก็คือจำนวนเต็มคือจำนวนนับแล้วก็จำนวนนับที่เป็นลบใช่ไหมครับ ก็รู้แล้วว่าโอเค a กำลังลบสองเนี่ยได้เท่าไหร่ก็คือเป็นหนึ่งส่วน a กำลังสองนะครับขยายละ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะรู้แล้วว่า เออเป็นยังไงใช่ไหมตัวที่เป็นลบเป็นยังไงนะครับ ก็คือ ตอนนี้ รู้ถึง ถึง m กับ n เนี่ย เป็นจำนวน เต็มแล้วใช่ไหมครับ อ่านอกจากจำนวนนับเห็นไหมขยายมาเป็นจำนวนเต็มแล้ว นะครับตัวอย่างอย่างเช่น เช่น สองกำลังตอนแรกรู้สองกำลังสี่ใช่ไหมตอนนี้ก็รู้แล้วว่าสองกำลังลบสองเนี่ยคืออะไรนะครับก็เป็น หนึ่งส่วนด้วยสองกำลังสองใช่ไหมซึ่งก็คือหนึ่งส่วนด้วยสองคูณสอง เท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างใช่ไหมทำได้ โอเคต่อมาข้อหกนะครับ ก็จะทำให้เรามาถึงอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n นะครับเป็นยังไง a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เมื่อ m กับ n เนี่ยเป็นจำนวนเป็นจำนวนนับนะครับ เราก็อาจจะมองได้ว่าโอเคสิ่งนี้มันมีค่าเป็น a กำลัง m คูณกับ หนึ่งส่วน a กำลัง n ใช่ไหม นะครับซึ่งหนึ่งส่วน a กำลัง n คืออะไรก็คือ a กำลังลบ n ใช่ไหมก็เป็น a กำลัง m คูณกับ a กำลังลบ n นะครับ และใช้สิ่งนี้ เลขเลขยกกำลังคูณกันเนี่ยเลขข้างบนบวกกันสำคัญมากเห็นไหมใช้บ่อยมากก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะครับ a กำลัง m ลบ n ก็จะได้ว่าถ้าหารกันเนี่ยก็เป็นลบกันนะครับ สิ่งนี้ก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าเรามองได้ว่ามันเป็นส่วนขยายของ ข้อหนึ่งใช่ไหมหารกันลบกันนะครับสำคัญ ก็ได้ละนะครับ โอเคแน่นอนตอนนี้เราก็ขยายมามาไกลอยู่นะครับจากจำนวนนับกลายเป็นจำนวนเต็ม ถ้าเราเรียนเรียนเรื่องจำนวนจริงมาจากจำนวนเต็มต่อไปต้องเป็นอะไร ต้องเป็นจำนวน ตรรกยะใช่ไหมหรือว่า rational number จะมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ อ่ะ ก็มาดู go ต่อไป ขยาย ไป m กับ n อยู่ใน q ใช่ไหม อยาก rational number นะครับอยาก ทำยังไงดี โอเคก็มาดูนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันก่อนตัวอย่างนี้ สมมติว่า a เป็นจำนวนจริงสักจำนวนหนึ่งแล้วกันนะเรามาดูที่ a กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ หนึ่งส่วนสองเนี่ยก็เป็นเลขชี้กำลังที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เป็นจำนวนเต็มนะครับเราจะมาดูว่า a กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยทำอะไรได้ เราดูว่า a กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ย ถ้ายกกำลังสองเนี่ยเป็นยังไง จำนวนอะไรก็ตามกำลังสองก็คือเป็น สองตัวคูณกันใช่ไหม a กำลังหนึ่งส่วนสองคูณ a กำลังหนึ่งส่วนสอง นะครับ แล้วเราใช้สมบัติเนี่ยสมมุติว่ามันจริงทุกจำนวนเราอยากให้สมบัตินี้เป็นจริงนะครับก็จะได้ว่า คูณกันเลขข้างบนบวกกัน ก็เป็น a กำลังหนึ่งส่วนสอง บวกหนึ่งส่วนสอง ได้อะไรได้ a กำลังหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าโอเค ถ้าเลขยกกำลังเนี่ยเป็นหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันคือก็เป็นจำนวนที่ ถ้ายกกำลังสองเราต้องได้ a ใช่ไหม ถ้าสิ่งนี้เป็นจริงถ้าสีเหลืองเนี่ยเป็นจริงนะครับ อ่ะก็ ก็คือจะได้ว่า a กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ย เป็น จำนวน ที่ ยกกำลัง สอง แล้วได้ a ใช่ไหมครับ ปัญหามันอยู่ที่เมื่อไหร่นะครับเมื่อ a ของเราเนี่ยถ้า a เป็นลบเกิดอะไรขึ้น มีอะไรไหมที่ยกกำลังสองได้ลบไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้า a เป็นลบก็อาจจะไม่มี a กำลัง อะไรอาจจะไม่มี a กำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหม ก็คือ แต่ว่าสิ่งเนี้ยก็คือเรารู้ว่า ถ้า a น้อยกว่าศูนย์เนี่ย ไม่มี a กำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคือไม่มีอะไรเพราะว่าจำนวนจริงเนี่ยยังไงกำลังสองต้องได้บวกเสมอถ้า a เป็นลบไม่มีทางที่จะมี a หนึ่ง a กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับก็ต้อง ระมัดระวังเอาไว้ นิดนึง แต่ว่า สมมุติว่าเราไม่สนใจแล้วกันครับลองนิยามสมมุติว่า a a เป็นบวกไปก่อนเพื่อความง่ายนะครับ a เป็นบวกไปก่อน นะ นะครับ ก็มาดูกันนะครับ a กำลังหนึ่งส่วน n อ่าขยายมาเป็นเศษส่วนแล้วนะแต่ว่า n ตรงนี้เป็นจำนวนนับนะครับ a กำลังหนึ่งส่วน n มีค่าเท่าไหร่เราให้มันมีค่าเป็น เรียกชื่อแล้วกันว่าเป็นรากที่ n ของ a นะครับ มีชื่อว่าเป็น รากที่ n ของ a นะครับ เป็น รากที่ n ของ a ก็คือ เป็น จำนวน ที่ แน่นอนว่าหนึ่ง a กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ย ยกกำลังสองมันก็ได้ a ใช่ไหม a กำลังหนึ่งส่วน n ยกกำลัง n ก็ต้องได้ a ใช่ไหมเป็นจำนวนที่ ยกกำลัง n แล้วได้ a นะครับนี่ก็คือนิยามของมันแค่นั้นเอง ก็ขยายมาเป็นจำนวนที่เป็นหนึ่งส่วน n a กำลังหนึ่งส่วน n ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับ a กำลังหนึ่งส่วน n ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยก็คือเป็น a กำลัง หนึ่งส่วน n คูณไปเรื่อยๆคูณ a กำลังหนึ่งส่วน n ใช่ไหมเพราะว่านิยามเนี้ย มันได้ทุกจำนวนจริงเนี่ยเราก็มองว่า a กำลังหนึ่งส่วน n เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือคูณกัน n ตัว นะครับแล้วก็ เลขชี้กำลังบวกกันใช่ไหมก็คือเป็น a กำลัง n ส่วน n ก็มีค่าเท่ากับ a นะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไม a กำลังหนึ่งส่วน n ถึงเป็น จำนวนที่กำลัง n แล้วได้ a นะ ได้ละ คือปัญหามันจะอยู่ที่ว่าถ้า n เป็นจำนวนคู่อย่างเงี้ยครับ ก็คือ จะได้ว่า อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรก็ตามที่ยกกำลังเลขคู่เนี่ยมันต้องเป็นบวกเสมอนะครับก็คือ ถ้า ถ้า n เป็นคู่ ได้เฉพาะ a ที่มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่าถ้า a น้อยกว่าศูนย์เนี่ยไม่มีทางที่จะมีอะไรก็ตามยกกำลังแล้วได้ค่าเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้า n เป็นคี่ ได้ ทุก a เลย ใช่ไหมถ้า a ถ้า n เป็นเลขคี่เนี่ยได้ทุก a เลยใช่ไหมครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น ตรงเนี้ยเป็นไงลบสามกำลังสามได้ลบยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรา ดูบอกว่าลบยี่สิบเจ็ดกำลังหนึ่งส่วนสามได้อะไร ก็ต้องมีค่าเป็น ลบสามใช่ไหม นะครับเครื่องหมายลบเนี่ยถ้าเลขยกกำลังเป็นเลขคี่เนี่ยโอเคสบายมากเพราะเครื่องหมายมันยังอยู่ไง ยังรักษาเครื่องหมายอยู่ หรือถ้าเป็นคู่อย่างเงี้ยก็คือ สิบหกกำลังหนึ่งส่วนสี่เนี่ยใช่ไหมย้อนกลับไปก็คือเท่ากับสอง นะครับ นี่ก็คือนิยาม ของ a กำลังหนึ่งส่วน n อ่ะแล้วก็ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ จำนวนที่เราอยากขยายไปเป็นจำนวนตรรกะใช่ไหม rational number อยู่ในรูปของอะไร m ส่วน n ใช่ไหม ก็มาดู a กำลัง m ส่วน n นะครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยก็คือ a กำลัง m ส่วน n คืออะไรนะครับ ถ้าเราดู a กำลัง m ส่วน n ทั้งหมดกำลัง n เนี่ย ก็คือมีค่าเป็น a กำลัง m ส่วน n คูณไปเรื่อยๆคูณ a กำลัง m ส่วน n ใช่ไหม n ตัวถ้าสีเหลืองเป็นจริงสีเหลืองคือสิ่งที่เราต้องการก็จะได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ a กำลัง m นะครับ เพราะฉะนั้น a กำลัง m ส่วน n เนี่ยเป็นจำนวนที่ยกกำลัง n แล้วเท่ากับ a กำลัง m นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะได้ว่า a กำลัง m ส่วน n ก็คือมองได้ว่าเป็น รากที่ n ใช่ไหมของ a กำลัง m นั่นเอง นะครับ รากที่ n ก็คือเป็นอะไรก็ตามที่กำลัง m n แล้วได้ a กำลัง m นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมคือต้องระวังเรื่องเครื่องหมายนะครับระวัง เงื่อนไขสองเงื่อนไขเนี่ย ก็มาใช้กับข้อนี้เหมือนกันต้องระมัดระวังนะครับ เราก็จะได้ว่า เราได้นิยามของ a กำลังเลขเลขหนึ่ง a กำลัง x อย่างเงี้ยครับ ได้แล้วใช่ไหม ก็คือ ดังนั้น เราได้นิยามใช่ไหม ของ a กำลัง x นะครับ ทุก x ที่อยู่ใน q แล้วใช่ไหมครับทุก x ที่อยู่ใน q แล้ว คือเราเริ่มขยายมาจาก n ใช่ไหมไป z แล้วก็มา q ใช่ไหมเพราะว่าทุกจำนวนที่อยู่ใน q หรือจะเป็นจำนวนตรรกยะเนี่ยสามารถเขียนได้ในรูปของ m ส่วน n ใช่ไหมครับเมื่อ m กับ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม นะใช่ไหม ก็ได้แล้วนะครับ เย่ ต่อมาเราจะมาดูทีหลังนะครับว่าโอเคแล้วจะขยายต่อเนี่ยครับจาก Q ต้องไปไหนต่อก็ต้องไป Z ใช่ไหม เออไม่ใช่ไป Z ไป R ใช่ไหมครับจำนวนจริงทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้เรามาดูกันสรุปนะครับว่าเจออะไรกันบ้าง ก็เป็นวิดีโอแรกของเรื่องฟังก์ชัน exponential นะครับ ไอเดียเนี่ยก็คือ เป็นการขยายเลขยกกำลังออกไปนะครับ a ยกกำลัง x เนี่ยเราจะขยายว่าโอเค จากจำนวนนับนะครับ ก็คือรู้ว่ามันคือคูณกัน x ตัวเนี่ยนะครับ ไปเป็น a กำลังศูนย์ได้อะไรได้หนึ่งใช่ไหม a กำลังศูนย์ได้หนึ่งนะครับ a กำลังติดลบก็คือเป็นเศษส่วนใช่ไหม a กำลังลบ m ได้หนึ่งส่วน a กำลัง m นะครับ กลับมาก็มาเป็น a กำลังหนึ่งส่วน n ข้างบนเนี่ยเป็นเศษส่วนแหละแต่ที่ n เนี่ยเป็นจำนวนนับใช่ไหมครับ a กำลังหนึ่งส่วนสอง a กำลังหนึ่งส่วนสามใช่ไหมก็คือเป็น จำนวนที่คูณกันแล้ว สองตัวได้ a คูณกันแล้วสามตัวได้ a ใช่ไหมแล้วก็มาเป็น a กำลัง m ส่วน n คือจำนวนที่คูณกัน n ตัวได้ a กำลัง m นะครับ ซึ่ง m ส่วน n ก็คือเป็นรูปแบบของจำนวน ตรรกยะหรือ rational number นั่นเอง โดยคีย์หลักไอเดียหลักของเราที่สำคัญที่สุดในเรื่อง exponential ก็คือ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เนี่ยได้ a กำลัง m บวก n นะครับ สิ่งนี้ใช้บ่อยมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราใช้เพื่อที่จะ ขยาย เงื่อนไขตอนแรกเนี่ยออกมานะครับ เป็นอื่นๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชัน exponential นะครับแล้วจะไปดูในวิดีโอต่อไปว่า จาก Q ไป R เนี่ยทำยังไง ครับ